การเปลี่ยนแปลงคำปฏิญาณตนใหม่ของเหล่าเนตรนารีชาวออสเตรเลียในครั้งนี้ มีขึ้นหลังจากที่บรรดาอาสาสมัครและสมาชิกของเหล่าเนตรนารีออสเตรเลียได้ประชุมเพื่อปรึกษาหารือกันเป็นเวลากว่า 18 เดือนนะครับ โดยคำปฏิญาณตนใหม่ดังกล่าวนี้ก็จะเน้นให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำดีที่สุดเพื่อพัฒนาความรู้และความเป็นตัวของตัวเองเท่านั้น ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 50 ปีโดยนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเนตรนารีทั้งหมดราว 28,000 คนในออสเตรเลียก็จะปฏิญาณตนด้วยถ้อยคำดังกล่าวแทนคำปฏิญาณตนดั้งเดิมที่บังคับให้ทุกคนต้องสัญญาว่าจะปฏิบัติตนเพื่อปกป้องพระผู้เป็นเจ้าและพระราชินีของอังกฤษ สำหรับสาเหตุที่ทำให้คณะเนตรนารีของออสเตรเลียตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงคำปฏิญาณตนโดยการตัดคำว่าพระเจ้าและพระราชินีออกไปนั้นนะครับก็เนื่องมาจากว่าความแตกต่างหลากหลายความเชื่อแล้วก็ศาสนาของบรรดาสมาชิกใหม่ของเหล่าเนตรนารีในออสเตรเลียโดยนอกจากคำว่าพระเจ้าและพระราชินีแล้วคำปฏิญาณตนใหม่ยังตัดคำว่าจะเชื่อฟังคำสั่งออกไปด้วยแล้วก็เปลี่ยนแปลงจากคำว่าจงรักภักดีมาเป็นเคารพนับถือแทนนะครับขณะเดียวกันยังมีการปลดพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ของอังกฤษออกจากฝาผนังของห้องประชุมต่างๆของเหล่าคณะเนตรนารีด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการแสดงความเคารพในสมเด็จพระราชินีของอังกฤษที่ยังคงมีอยู่ คณะ ได้มีการประชุมในครั้งนี้นะครับยังคงที่จะใช้แล้วก็ไว้ซึ่งตำแหน่ง Queen's Guide ซึ่งเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติที่สุดของหมู่เนตรนารีของชาวออสเตรเลียไว้ตามเดิมครับ